สวัสดีครับ ผมบุญเกิดสายซิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถคันใหม่นะครับผม เป็นหัวลาก อีซู 360 เปิดตัวนะ รายละเอียดทุกอย่างทำไว้หมดแล้ว ก็จะทำแบบอะไรวะ ที่มันเป็นอะไรมาครอบยุบยุบลงมาเงี้ย แต่มันขี้เกียจทำ ทำอย่างเงี้ย เดี๋ยว XZ ถอดหัวได้นะครับ เดี๋ยวถอดหัวให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ตจ ตกร ไม่ใช่ ตจ ว่าผิด นี่ถอดหัวให้ดูครับผม ทำ 2 วัน ว่าจะไปพ่นสีอยู่ แต่ขอถ่ายคลิปก่อน ขอถอดหัว ถอดยากจัง ถอดหัวให้ดู อีซูมันจะเฟืองท้ายเร็วกว่าเครื่อง 2005 เครื่อง 2005 มั้ง คันนี้ 12 เกียร์นะครับผม 12 เกียร์ ทำเองหมดเลย ทำเองทั้งคันเลย มันสามารถยุบได้นะ มันจะมีลิมิตของมันอยู่นะ ด้านหน้ามันยุบได้เหมือนกันนะ แต่มันจะพับอย่างเงี้ย มันจะพับอย่างเงี้ยเอง มันจะพับเอง ที่ล็อกเลย ที่ล็อกก็ประมาณนี้นะ มันจะสลักอยู่ เอาสลักใส่ ก็ต้องโฟกัสวะ สลักใส่เข้าไปนะ ก็ล็อกเลย หัวมันจะเบี้ยวครับผม หัวมันจะเบี้ยว แต่พอบรรทุกเสร็จแล้วมันก็จะตรงเอง ผมลองบรรทุกแล้วมันก็จะตรง นี่ตัวใหม่ออกตัวครับผม ใช่แล้ว ถือไม่เอาขวดบนรถไถ ให้รถไถคูโบต้าไม่เหลือชิ้นดีเลย แนวขวดแล้วมันซ่อมมาได้แล้ว สีส้มมันก็ไม่มีแล้ว มันก็แพงด้วยเลยไม่ซื้อแล้ว เลยไม่ทำ ก็รถไถก็ประมาณเนี้ย ผมว่าใช้หัวนี้นะ แต่หัวมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ สีมันถลอกหมดแล้ว ใช้ไม่ได้ ผมเลยใช้เป็นหัวใหม่ นี่ประมาณนี้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ